จะทำให้พวกเราเนี่ยได้นึกย้อนกลับไปถึงวันนั้นอีกครั้งนะครับผม กับละครเวทีเรื่องบอกเล่าก้าวที่10ครับ รับชมครับ
พุทธศักราช 2547 True Academy Fantasia ได้ถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศไทย ปี 2556 True Academy Fantasia ครบรอบ1ทศวรรษ 24 นักล่าฝันได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ในโรงเรียนฝึกศิลปินแห่งนี้ แต่ละสัปดาห์มีนักล่าฝันต้องหมดโอกาสเดินออกจากโรงเรียนไปสัปดาห์ละ1คน จนวันนี้เหลือ 14 ชีวิตที่ยังคงต้องฟันฝ่าล่าฝันกันต่อไป เบล V24 และแนน V11 รับบทเป็นสองสาวฝาแฝดที่ชอบพูดและทำอะไรเหมือนกัน แตงไทย V10 รับบทเป็นสาวน้อยที่ชอบแสดงออกด้วยการร้องไห้ฟูมฝ่าย ตอง V8 รับบทเป็นจิโกหัวทองจอมขี้เก๊ก เทม V6 รับบทเป็นหนุ่มเนิร์ดผู้จริงจังกับทุกอย่าง และกำลังค้นหาตัวเอง หงหยก V23 รับบทเป็นสาวพังหน้านิ่งชอบใช้กำลัง มุก V4 รับบทเป็นสาวขี้บ่นชอบทำตัวเหมือนป้า ทั้งเบียร์ V20 รับบทเป็นหนุ่มจอมเวอร์ปากร้ายแต่ใจดี เหินฟ้า V14 รับบทเป็นชายหนุ่ม perfect หล่อเนียบมีหลักการ นัน V22 รับบทเป็นสาวสวยเซ็กซี่ซุ่มซ่ามเป็นที่หนึ่ง บีม V15 รับบทเป็นชายหนุ่มผู้ชอบก๊อปปี้ลอกเลียนแบบทุกคนที่อยู่ใกล้ เต้ย V21 รับบทเป็น hyper สาวชอบเล่นใหญ่ตลอดเวลา เน่เน่ V18 รับบทเป็นสาวน้อยขี้กลัวขาดความมั่นใจ ถัง V13 รับบทเป็นชายหนุ่มผู้รักอิสระมีโลกส่วนตัวสูง 14 นักล่าฝันกับเรื่องราววุ่นๆในบ้านฝึกศิลปินที่เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานกับตำนานเรื่องเล่าของเหล่าคนมีฝันกับละครเวทีเรื่องบอกเล่าก้าวที่10
สวัสดีค่ะเนส F9 นะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในงานละครเวทีของ AF10 นั่นเองค่ะ ละครเวทีนี้มีชื่อว่าบอกเล่าก้าวที่ 10 ค่ะ ขอเสียงหน่อยแล้ว ตอนนี้นะคะ ทุกคนพร้อมแล้ว และเนสก็พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมเลยค่ะกับละครเวที บอกเล่าก้าวที่ 10 ค่ะ
5 4 3 2 action